ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ นี่ครับตอนนี้วันนี้วันที่วันอาทิตย์นะครับที่สี่ เดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับวันนี้เชียงรายยูไนเต็ดเตะกับบุรีรัมย์นะครับก็ลุงเด่นมันกินข้าวบ้านป๋าชาติครับ แล้วก็มีเมนู เป็นกับแก้มนะครับดูบอลครับ ตับวัวนี่ครับตับวัวหนึ่งก้อนแล้วก็ ปีกบนเป็ดครับ หมัก หมักเครื่องหมักเครื่องเทศนะแล้วก็ย่างไฟอ่อนๆครับ เป็นกับแก้มตอนเย็นแล้วก็มีคนสมนาคุณให้ แสงโสม สิบหกปีครับผลิตปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามมา หมักหมักมาแล้วสิบหกปีครับ ก็ลองชิมดูครับเป็นเป็นกับแก้มตอนเย็นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเอานี่ไปหมักเลย ครับบอลกำลังจะมาพอดีครับ ครับผมอืมเหล้าสิบหกปีรสชาติ ใช้ได้เลยครับเดี๋ยวผมก็จะทำการหั่นนะครับ ตับวัวนะครับ ปิ้งไฟอ่อนๆเดี๋ยวนะมันหาหาแสงหน่อย ปิ้งไฟอ่อนๆนะแล้วก็ ทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วเนาะ ครับ หั่น อืม ไม่รู้จะมีคนมาเยอะไหมแต่อยู่สองคนกับป๋าชาติครับ แล้วก็ มีเป็ดด้วยนะ สามชิ้นแล้วกันนะครับ
นี่ก็แป้นเชียงรายซื้อนะเหรียญเชียงรายนะ
ครับ แล้วก็ปีกปากปีก ปีกเป็ดทอดผมก็จะหมักใส่ซีอิ๊วขาวซอสน้ำมันหอยนะครับแล้วก็เม็ดผักชีเหมือนเดิมครับกระเทียมโขลกใส่นิดนึงนะครับแล้วก็หมักไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับรอติดตามครับ ครับผมนี่ครับมาบ้านป๋าชาตินะไม่เม็ดผักชีมันหมดแล้วบอลก็เตะครับผมเลยไม่ไปตลาดนะครับ กระเทียมนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวหมัก ปีกเป็ดบน <coughs> ย่างไฟอ่อนๆครับใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ก็ซอสน้ำมันหอยบ้านเขาร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วทรัพยากรเยอะครับ ซอสน้ำมันหอย นี่ใส่เป็นแกลลอนเลยนะ ครับ เดี๋ยวผมก็จะทำน้ำจิ้มแจ่วนะครับ เดี๋ยวทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่ว กินกับเอ่อ อันนี้พอดีเลยครับ ครับผมเดี๋ยวไปรอดูสูตรทำน้ำจิ้มครับ หมักแล้วก็ใช้มือก็ได้นะใช้มือนี่ขยำเลยครับ หมักให้มันเข้ากันนะครับ ย่างพอเป็นน้ำตกพอแต่อันนี้ย่างแบบ กรอบๆเกรียมๆหน่อยนะ หนังมันพองๆกรอบๆครับ รอติดตามเลยนะครับ ครับผมหมักเสร็จแล้วก็ มีพริกไทยใส่พริกไทยเยอะๆหน่อยครับ ครับผมนี่หมักไปเลยครับทีนี้หมักไว้สักสิบนาทีนะครับ ครับผมบอลกำลังมันนะครับ ย่างนะครับ
ไป
ปีกเป็ดบนนะครับ
อาหารมันเล่นกับบอลอย่างบักมามา
เอาไก่ไปก่อนเอาเป็ดไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มีฝาหม้อใหญ่ ทุบไว้มันจะสุกทั้งข้างข้างล่างข้างบนนะครับเดี๋ยวผมมาทำน้ำจิ้มนะครับ โอ้ยครับนี่ครับกำลังย่างกำลังหอมนะครับ อ่า นาทีสุดท้ายนะเชียงรายโดนตีเสมอครับ เชียงรายนำมาในวันโดนตีเสมอนะ ผมมาทำน้ำจิ้มให้ดูนะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวทำน้ำจิ้มแซ่บๆครับกินกับเนื้อย่างนะไม่น่าเลยมาตีเสมอ นาทีสุดท้ายครับใส่น้ำปลานะครับ ปลา พริกป่น ครับ พริกป่นนะครับแล้วก็ ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วบ้านป๋าชาติกำลังคั่วใหม่เมื่อเช้าบนลาบเขาทำลาบกันนะครับ ครับ มะนาวหนึ่งลูก ใส่ไปเลยครับ ทำง่ายๆนะครับ บางคนชอบหวานก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะ มันจะพอดีกับเนื้อครับ ไม่เปรี้ยวเกินนะครับพอดี ครับ แล้วก็ใส่ หอมแดงครับ ทำด่วนๆ ต้นหอม กับ ผักชีฝรั่งครับ ต้นหอมผักชีฝรั่งแล้วก็ ผงชูรสนะครับ พอดีนะครับ เติมน้ำปลานิดหน่อย คนชอบขมเอาดีใส่ได้ครับ ครับผมนี่ครับก็น้ำจิ้มแจ่ว ช้อนไม่มีเดี๋ยวผมขี้เกียจพอดนี่ครับ อ่าจิ้มไก่ย่างเป็ดย่างนะแล้วก็จิ้มตับนะครับเดี๋ยวซอยให้ชิมเลยนะครับนี่ครับ ครับ มาแล้วครับ ชิ้นแรกของเราตับวัว เอาชิ้นใหญ่ๆไปเลยนะครับ อืมโอ้ ตับวัวอ่ะเดี๋ยวผมชิมให้ดูหน่อย
สุดท้ายขึ้นมาเมื่อกี้
โซดานี่ นี่ เดี๋ยวอ่ะ ชิมให้ดู ตับวัว หมักแล้วก็ย่างกินกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ เราเป็นกับแก้มนะตอนเย็น บอลเสนอเสมอนาทีสุดท้ายพอดีครับ ชิมดูครับ
ปากกากินได้เลย
อืมเป็นแล้วครับใครคือเลย
กินได้คนกินได้
ร้อน
อืม
ประสิทธิ์นะครับและชาติชายสิทธิ์ปานนท์นะครับเรียนเชิญตัวแทนจากกันตซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องจุกเสียดแน่นผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยแต่ดั้งเดิมเป็นผู้มอบนะครับเอาละครับช่วงนี้กลับมาที่พิธีกร
ครับ ตับวัวครับ นะครับ ย่างจนเกรียมพอดีนะครับนะครับ
กันไหม
นี่ตับวัว จ้า นาทีสุดท้าย นาทีสุดท้าย ครับ ย่างแฮมๆย่างไฟอ่อนๆครับ
เดี๋ยวก็บุกเดี๋ยวก็บุก มันได้บอลมันอุดครับ
นะครับรอดูรออุ้ยตกไปแล้วรอดูครึ่งหลังต่อนะครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวต่างคนต่างบุกเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวก็สนุกละ
นี่ครับเดี๋ยวก็รอย่างอยู่นะ ครับ ตับกำลังตับหวานกำลังย่างอร่อยพอดีครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ
ฮะ
เหนียวขนาดก้านี่เป็ดเนี่ยลองชิมดูครับเหนียววะ
ครึ่งช่วงตัว
ซอย แกมกับน้ำ จิ้ม
กระเป๋าเงินหมื่นอยู่ในเนี่ยมึงเลย
มาฝากวันนี้
มันได้เป็นกระเป๋าเงินแสนนี่
มันเหนียวเกินก็หา ชาติจิ้มเนอะ
โอ้
โอ้ย
ยเหยียดบะทูไว้ เออผมต้องแห้งนะ
ย้อนแสง
สองคน
ครับ เอ่อรอบสองครับกำลังได้ที่บอลก็กำลังมันมาก <laughs> ครับ ตับ วัวนะครับเดี๋ยวผมจะย่างพอน้ำตกพอมันต้องเอามันต้องเอาสุกเกินอันนี้ก็ ชิมแล้วนุ่มนุ่มดีครับรอติดตามครับนี่กำลังอร่อยเลย อืมครับนี่ครับ ฝนก็ตกนะ <laughs> บุรีรัมย์ฝนตกไอเชียงรายก็ฝนตกเหมือนกันครับวันนี้ก็เดี๋ยวพาไปชิมนี่ครับตับ หวานนะครับเดี๋ยวพาไปซอยเลยครับ มาถึงเวลาซอย ตีเสมอเอ่ยนำไปแล้วบุรีรัมย์
เออ ใจบุรีรัมย์มากันนั่นแล้วเดี๋ยวมันก็จะอุดแล้ว
บอล บอลต่อนี่มันใจจะขาดนะ
ถ้ามันได้สองหนึ่งมันก็อุดแล้วเดี๋ยวอาจจะหาย บุกอย่างเดียวเดี๋ยวพอน่ะบอลตาม
เออไม่ไม่ไม่
กติกานะเนี่ยเดี๋ยวมันทวงเวลาอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวนี่นะ
เกมเปลี่ยนเลยมั้งก็
มันชนะมันชนะแล้วไง
เกมเปลี่ยนแล้วมั้งก็
เออ
เพราะเจ้าบ้านมันก็
มันได้สามแต้มแล้วมั้ง อืมยังไง
เป็นน้ำตกหน่อยนะ
แค่จะหายบุกเดี๋ยวในคำนี้นะ มันจะมันจะกลับกันละคำนี้นะ
แม่น้องก็ต้องก็ต้อง ตั้งรับแล้วก็เดี๋ยวก็จะโดนไม้เหลืองอะมันก็ตะกี้ยังเขายังโดนไม้เหลือง
เออตั้งรับตั้งรับส่วนครับเออ ตั้งรับส่วนครับ แต่จำเป็นจะบอกบุกละ เพราะมันชนะแล้วไง
อืม ครับ เชียร์เชียร์กันไปเรื่อยๆเหลี่ยมเก้านาทีครับ
มืออยู่เลย
จิ้มชาติจิ้มเหรอ นี่ได้กำลังกำลังเสมอนี่นี่กำลังนำไปแต้ม แต่บะเหนียวครับเป็ดเดี๋ยวจิ้มเป็ดดีกว่า มันเหนียวนึกว่าจะเหนียวนะครับแต่บะเหนียวเดี๋ยวชิมมาดูเลยบะเหนียวครับ เออมันกับโปรตีนเขาผมว่าเดี๋ยวฝรั่งผมจะมัดตุนนะครับ อืม
ขอลูกขอลูก
อืม ไม่รู้
ขอละขอลูกหนึ่ง
ใจมุมแล้วบุรีรัมย์
โอ้ฟันแล้ว
อืม ดูไปกับเกลืองกลม สองคนประสาท อืม
เนี่ยโดนไม่เหลืองอย่างนี้
อืม เถียงกรรมการก็เอ๋อดึงไปแดงอีก
ครับผมก็
เป็นตา
ถึงเวลากลับบ้านนะครับอ่าเชียงรายยูไนเต็ด แพ้อ่าบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหรอ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสองต่อหนึ่งนะครับ ก็ มันสองหนึ่งกว่าสองหนึ่งเนาะสองหนึ่งครับโกดกัน <laughs> มึงดูบอลเสร็จยังจำไม่ได้เนี่ย เชียร์เยอะเกินไปหน่อย <laughs> จิ้มน้ำจิ้มก็ขอตัวกลับเลยครับนี่ครับ กินพอมวยพอบอลจะม่วนครับก็เพื่อนๆลองมาทำดูนะครับ
ทีนี้ไปแพ้ แพ้บักนั่น
เป็นได้ผมครับ ชอบกว่าครับ ชอบให้กดไลค์นะครับ ใช่ให้กดแชร์นะครับให้กับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์กด แชร์ ให้ครัว บ้านทุ่ง กับลุงเด่นด้วยนะคะ
โปรดติดตามช่อง ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นด้วยนะครับ โปรดกดไลค์กด subscribe กันเยอะๆนะครับ ผมครับ
อย่าลืมกดไลค์ และ ซับสไครบ์
ให้ลุง